สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ dearwick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forzahorizon5 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอารูปภาพออกมาจากในเกมนะครับทำยังไง แล้วก็จะแถมตัวเว็บแต่งรูปเล็กๆน้อยๆให้นะครับสำหรับสายฟรีที่ยังไม่มีโปรแกรม Lightroom นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเลือกรถกันเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปออกมานะครับ ตอนนี้เราก็ได้รถมาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปกันเนาะ แล้วก็เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ สมมติว่าผมอยากได้ที่นี่นะ กด P นะครับ เข้าโหมดถ่ายรูปไปเลย เหมือนถ่ายรูปปกตินะครับ จากนั้นเราก็ตั้งค่าภาพตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยเนาะตามที่เราต้องการนะครับ ผมอยากได้รูปนี้นะครับ ผมเลยจะกด enter ปึ๊บนะครับ ทีนี้มันจะเป็นการถ่ายรูปรถแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเซฟรูปไว้นะครับ กด continue ไปเลย ทีนี้มันจะมีบอกว่า enter เป็น save หรือว่าตัว P ก็คือ change ตำแหน่งนะครับ แต่งตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่งตัวลายน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเซฟแล้วกันเนาะ กด enter ไปเลย เซฟนะครับ ทีนี้มันจะให้เราเซฟเข้าไปใน new photo นะครับ เนี่ย เซฟไปเลยนะครับ ปุ๊บ เราก็ตั้งชื่อนะครับ svj ผมใช้เป็น svj ถ่ายเนาะ description svj โอเค เราสามารถตั้งชื่อรูปตั้งชื่ออะไรได้นะครับ แต่ว่าผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอารูปออกมาจากในเกมกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ให้ไปที่หน้าเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description เนาะ ตัวเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเว็บนี้ให้นะครับ นี่เลย ทีนี้ให้เรากด sign in นะครับ ปึ๊บ มันจะให้เราทำการล็อกอินอีเมลนะครับ เราก็กรอกอีเมลอะไรของเราให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณนี้กรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ มันจะมีชื่อเราด้านบนขวานี้นะครับ ทีนี้ให้เรามาดูที่ Community นะครับ จากนั้นให้เลือกเกมนะครับ ถ้าเราทำภาค 4 แล้วก็ F4 นะครับ FH4 เนาะ ถ้าภาค 5 ก็ FH5 นะครับ เมื่อกี้เราถ่ายในภาค 5 นะครับ จะเจอตัวนี้นะครับ SVJ นะครับ เดี๋ยวเรารูปมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะได้รูปแล้วนะครับ กดเข้าไปเลย จะเห็นเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ก็ชัดเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ย ซูมได้นะครับ ทีนี้วิธีการเซฟนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Save as image นะครับ ให้เราเลือกไว้ที่หน้าจอแล้วกันเนาะ ผมเลือกเป็นที่หน้าจอนะครับ จะได้หาง่ายๆนะครับ เซฟไปเลย เรามาเปิดดูรูปกันนะครับ เห็นไหม ผมได้รูปมาแล้ว ชัดอยู่นะครับ โอเค ทีนี้อยากแต่งรูปทำยังไง อยากแต่งรูปทำยังไง ได้รูปมาแล้วนะ จะเอาไปใช้ได้แล้วนะ ทีนี้ให้เรามาที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเว็บนี้ไว้ให้นะครับ เว็บนี้เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ เหมือนกันเลยด้านล่างนะครับ กดล็อกอินไปเลยนะครับ สามารถใช้ตัว Gmail Login ได้นะครับ ใครไม่มีกด Sign up ได้เลยนะครับ ตรงนี้สมัครสมาชิกไปเลยนะครับ นี้กดล็อกอินไปเลยนะครับ ผมจะใช้อีเมลที่ผมมีอยู่แล้วนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ กด New Project ไปเลย อ่ะ New Project มานะครับ ทีนี้ตัวนี้ใช้ง่ายมากนะครับ มันจะมีให้เราดูเลยนะครับ ว่าเราจะเอาไปอัพลงไหนเนาะ เนี่ย Facebook อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อยากอัพลง Face อัพลง Story IG อัพลง IG อะไรเงี้ยครับ อัพลง Instagram อะไรพวกนี้ครับ เราสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปลง Facebook เนาะ เอาไปลงในกลุ่มนะครับ ก็เลือกเอามาสักอันหนึ่งนะครับ ทีนี้ให้มาที่อัปโหลดซ้ายมือนี้นะครับ เราสามารถอัปโหลดรูปเข้ามาได้นะ กดอัปโหลดเข้าไปเลยปึ๊บ เราก็ไปเอารูปที่เราโหลดมานะครับ กดคลิกที่นึงใส่รูปนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ในกรณีที่เราอยากได้แบบเต็มๆเนาะ เราขอบเอาก็ได้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยน layout ก็ได้นะครับ ให้มันพอดีนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนได้นะ นี่พยายามจัดให้มันกึ่งกลางนะครับ เวลาดึงก็ดึงซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ นี่เราสามารถเอาลายน้ำออกได้เลยนะครับ ถ่ายมากว้างๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ได้รูปแล้ว ปุ๊บ เรามาที่ตัวด้านบนนี้ครับ มันจะมี adjust ก็คือปรับแต่งแบบละเอียดนะครับ แต่งได้เหมือนใน Lightroom เลย สำหรับของฟรีนะตัวนี้นะ เนี่ยปรับความสว่างความมืดได้หมดเลยนะครับ นี่เห็นปะ ปรับได้เลยเหมือน Lightroom เลยนะครับ Contrast Shadow ปรับไปเลยนะครับ ปรับไปเลย Color อย่างเงี้ยก็ปรับได้นะครับ โทนสี อยากได้โทนไหนเราก็ปรับไปเลยนะครับ ส้มๆหน่อยอย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะครับ Detail นะครับ ความชัดอะไรอย่างนี้นะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าเราไม่เอานะครับ เราไม่เอา เรามาสามารถใส่ Light Effect ได้นะครับ เรากด Light Effect เนาะ หรือใช้เอฟเฟกต์อื่นได้นะครับ ตัวนี้มีหมดเลย อันไหนที่เป็นมงกุฎก็คือมันจะเป็นตัวที่เขาใช้เป็นต้องมี VIP นะครับ อันไหนเป็นมงกุฎ มีหลายอย่างอยู่นะ มีเปลี่ยนท้องฟ้า มีเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะครับ สามารถแต่งได้เลยนะ เหมือน Lightroom เลยนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น preset นะครับ เรียกง่ายๆก็คือ preset เนาะ เนี่ยได้หมดเลยนะครับ สวยอยู่นะ preset ฟรีเนี่ย ก็ลองแต่งตามใจชอบดูนะครับ หรือใครจะไปแต่งใน Adjust ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้ละกัน 4.3 ละกัน ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ให้เราทำการกด Export นะครับปุ๊บ ตั้งชื่อรูปสักหน่อยหนึ่งนะ SVJ นะครับ โอเค กด Export ไปเลย นี่จะได้รูปมาแล้วนะครับ เห็นไหม เราสามารถเอารูปนี้ไปอัพลง Facebook ได้นะครับ เราเอาลายน้ำออกไปด้วยเนาะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ